หล่อเท่ผ่อนเพียง แปดพัน บาท รถมือเดียวประวัติศูนย์ค่ะ กับ Honda Civic FC หนึ่งจุดแปด อี ตัวรองท็อป แต่ฟังก์ชันไม่แพ้เท่าตัวท็อปเลยนะคะ คันนี้ราคาสุดพิเศษค่ะลูกค้า วันนี้เราลดไปถึง สองหมื่น บาทเลยนะคะ ราคาตั้งขายนะ จากหน้าป้ายนะคะ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน วันนี้ลดเหลือเพียงแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะ ผ่อนสูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวดเลย ฟรีดาวน์ได้จัดยอดได้เต็มผ่อนเดือนละเพียงแค่ แปดพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังตามหานะคะ Honda Civic นะขวัญใจวัยรุ่นตัวนี้นะคะ ตัว เอฟ ซี นะ ใครสนใจนะ ห้ามพลาดกับคลิปเต็ม เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามและท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาอยู่กับนุชที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะ ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรี วันนี้พามาอัปเดตรถ Honda Civic FC นะคะ วันนี้รถราคาไปถึง สองหมื่น บาทเลยนะคะ ใครที่กำลังตามหาอยู่นะคะ วันนี้เราลดจากหน้าป้ายถึง สองหมื่น บาทเลย ราคาตั้งขายนะคะ หน้าป้ายอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะคะ วันนี้เราลดขายเพียงแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ได้เป็นตัวรองท็อป แต่ว่าฟังก์ชันเนี่ยไม่แพ้เท่าตัวท็อปเลยนะคะสำหรับใครที่งบน้อยๆนะคะ อยากได้ Honda Civic นะคะ ขวัญใจวัยรุ่นผ่อนสบายๆนะคะ ต้องคันนี้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิม รับประกันโครงสร้างรอบคันให้แล้วนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกองไมล์มาแน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้สามารถสอบถามรายละเอียดมาได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างค่ะ คันนี้ขอรายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ออกคนเดียวจบเลย ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเดือนละเพียงแค่ แปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ ผ่อนสูงสุดถึงได้ แปดสิบสี่ งวดเลยสำหรับลูกค้ามีประวัติเครดิตดีนะคะ ใครสนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรด้านล่าง เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของรายละเอียดรอบคันนะคะ กับ Honda Civic คันนี้เลยว่าจะมีความน่าใช้งานขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวหนูจะพาดูรอบคันเลยนะ มาดูในส่วนของตัวด้านหน้าตัวรถค่ะ คันนี้ได้กระจังหน้าโครเมียมสวยๆนะคะ สภาพไม่มีช้ำเลยลูกค้า โครงสร้างเดิมโรงงานสีเดิมโรงงานรอบคันนะคะในส่วนของฝากระโปรงด้านหน้าอยู่สภาพสมบูรณ์สันเหลี่ยมเห็นได้ชัดเลย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ พร้อมไฟ Daytime Running Light แล้วก็ในส่วนของตัวโคมไฟเนี่ยไม่มีขึ้นเหลืองหรือว่าแตกร้าวนะคะ สวยๆ กันชนหน้าอยู่สภาพสมบูรณ์เลยนะคะ สวยๆ เดิมๆโรงงาน คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเดือนละเพียงแค่ แปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ได้รถสวยๆ ไปใช้งานนะ คันนี้ปี สองพันสิบแปด นะคะ ลูกค้าแต่ว่าไม่ใช้งานเพียงแค่หลักแสนเท่านั้นนะ ได้ตัวรองท็อปสวยๆ ไปใช้งานด้วยนะคะ ใครสนใจคันนี้สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรด้านล่าง สำหรับในส่วนของตัวแม็กค่ะ คันนี้ได้เป็นแม็กเดิมโรงงาน Honda เลยสวยๆ ขอบ สิบหก นะคะ สภาพคือยังใช้งานได้สวยๆ เดิมๆเลยนะคะสำหรับตัวดอกยางคันนี้ได้ยางปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ทั้งสี่เส้นนะคะ ดอกยางเพิ่งเปลี่ยนมาให้ใหม่ๆเลยนะคะ สีเดิมสวยๆค่ะสันเหลี่ยมนะคะ สีดำเงาวับมากนะคะ สันเหลี่ยมด้านข้างตัวรถเห็นได้ชัดเลยนะคะ กระจกเดิมโรงงานนะคะคันนี้กระจกเดิมทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือว่าด้านข้างนะคะ เป็น part เดิมโรงงานของเขาเลยนะคะ สีดำสวยๆนะ ภายในได้เป็นโทนสีเบจค่ะ เบาะผ้าเดิมโรงงานไม่มีช้ำภายในภายในตัวรถนะคะ ดีไซน์ออกมาได้สวยหรูนะคะ สวยๆกริบๆเลยนะลูกเล่นเครื่องเสียงคลาสสิกเดิมโรงงานระบบแอร์ออโต้เกียร์ออโต้พวงมาลัย multifunction อยู่สภาพสมบูรณ์เลยนะคะ ในส่วนของตัวคอนโซลด้านหน้าตัวรถค่ะ ลูกค้าสภาพไม่มีช้ำสวยๆแบบนี้นะคะ โครงสร้างนะอ่าเรามาดูกันในส่วนของตัวซอกประตูค่ะ โครงสร้างหลักนะคะ หัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนค่ะน็อตเดิมโรงงาน รอย คิว ซี เดิมโรงงานยังอยู่สภาพให้เห็นแบบนี้เลยนะคะ รับประกันนะคะ โครงสร้างรอบคันมาให้แล้วนะคะ กับ Honda Civic FC หนึ่งจุดแปด อี นะคะ คันนี้ได้เป็นตัวรองท็อปด้วยนะคะ ฟังก์ชันมาเต็มเช่นเดียวกันนะคะ นี่เลยภายในสวยๆนะคะ ดูสะอาดสะอ้านพร้อมใช้งานไม่มีช้ำนะคะสำหรับรถมือสองที่เรารับเข้ามานะคะ สภาพพร้อมใช้งานนะคะ เทียบเท่าป้ายแดงได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวรายละเอียดนะคะเสา B นะคะ หัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนน็อตเดิมโรงงานสวยๆนะคะ ทั้งบนและด้านล่างเลยนะคะ แผ่นเพจเดิมโรงงานของเรามีให้เห็นแบบนี้ชัดๆ เช่นเดียวกันนะคะสวยๆนะคะ โครงสร้างเดิมนะคันนี้ได้เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์ค่ะ ลูกค้าสภาพสวยมากๆเลยนะคะ ด้านหลังตัวรถกว้างขวางค่ะ นั่งสะดวกสบายแน่นอนนะคะคันนี้บอกได้เลยว่าออกต่างจังหวัดเนี่ยสะดวกสบายแน่นอนนะคะไม่ว่าจะเป็นการขับขี่หรือว่าห้องผู้โดยสารด้านหลัง ไม่มีนั่งเมื่อยขาแน่นอนนะคะเพราะด้านหลังของเขาดีไซน์ออกมาได้กว้างขวางมากๆเลยนะคะ คุ้มค่ากันเลยค่ะคันนี้ราคารถเหลือเพียงแค่ ห้าแสนนะคะ สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับในส่วนของตัวโครงสร้างนะคะ ซอกประตูทั้ง สี่ บานเนี่ยน็อตจะไม่มีการขยับเขยื้อนเลยค่ะ ลูกค้าไม่มีการเปลี่ยนนะคะ ในส่วนของประตูมาแน่นอนนะคะ น็อตเดิมโครงสร้างเดิมรอบคันสวยๆแผงประตูอยู่สภาพสมบูรณ์เลย สันเหลี่ยมด้านข้างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ด้านหลังสวยๆกริบๆแบบนี้นะคะ ตาสัญลักษณ์ไฟท้ายนะคะ ตัว C นั่นเองนะคะ ซึ่งย่อมาจากคำว่า Civic นะของเขาก็ดีไซน์ออกมาแบบว่าไม่ล้ำสมัยกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้สวยๆ กันชนด้านล่างนะคะ ติดตั้งไฟทับทิมมาให้แล้วเดิมโรงงานเลยนะคะ ตาสัญลักษณ์นะคะ Honda หรือว่า Civic อยู่สภาพสมบูรณ์แน่นอนนะคะ ไฟท้ายทั้งสองฝั่งอยู่เดิมครบนะคะ เป็นไฟท้ายเดิมๆ กระจกด้านหลังค่ะได้เป็น part เดิมโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ สวยๆกริบๆเลยนะคะสำหรับในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ เดี๋ยวนุชพาชมกันบ้าง เรามาเริ่มดูในส่วนของรายละเอียดโครงสร้างกันก่อนนะคะ หัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนค่ะน็อตเดิมโรงงานสวยๆนะคะ ไม่มีช้ำกันเลยนะคะ สภาพสมบูรณ์จากโรงงานนะคะน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนที่ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกว้างขวางมาก นั่งสะดวกสบายหรือว่าห้องด้านเก็บสัมภาระก็เช่นเดียวกันนะคะ เก็บสัมภาระได้จุกๆนะ เก็บสัมภาระได้เยอะมากๆกระเป๋าเดินทาง สี่ห้า ใบนะคะ ห้องผู้โดยสารก็กว้างขวางนะคะ ในส่วนของยางอะไหล่แม่แรงนะคะ เดี๋ยวเราจะหาในส่วนของยางอะไหล่มาใส่ให้นะคะ ถุงมือเครื่องแรงเราจะมีครบให้เลย นะคะ บอกได้เลยว่าของเราเนี่ยซื้อออกไปพร้อมใช้งานได้นะคะ ลูกค้า รถของเราทุกคัน มีในส่วนอุปกรณ์เสริมจากป้ายแดงนะคะ ครบให้ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกุญแจสำรองยางอะไหล่แม่ลงแม่แรงนะคะ แต่ว่าในส่วนของกุญแจสำรองเนี่ยบางคันจะไม่มีให้บอกได้แค่นี้ก่อนนะคะ แต่ว่าส่วนมากจะมีให้ทุกคันเลยนะคะ แล้วก็โครงสร้างเดิมค่ะ เรามาดูกันต่อในส่วนของรายละเอียดตัวรถคันนี้นะคะ น่าใช้งานเลยลูกค้าราคารถไปถึง สองหมื่น บาทเลยนะคะ คุ้มๆกันเลยนะ ภายในตัวรถกว้างขวางค่ะนั่งสะดวกสบายกันเลยนะคะ แล้วก็ตัวซอกประตูนะคะ ทั้งสี่บานเนี่ยหัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนค่ะน็อตเดิมโรงงานสวยๆนะคะ สภาพคันนี้ถือว่าใช้งานได้ยาวๆกันเลยนะคะ สภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลย สวยน่าใช้งานมากนะคะ ลูกค้า อ่ะมาดูกันต่อค่ะในส่วนของรายละเอียดด้านหน้าตัวรถนะคะ โครงสร้างนะคะ ซอกประตูทั้งสี่บานเนี่ยอยู่สภาพสมบูรณ์เลยนะคะ ไม่มีช้ำกันเลยนะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันอยู่สภาพสมบูรณ์นะคะ เป็นแบบ push start มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ภายในก็ได้ฟังก์ชันมาค่อนข้างครบนะคะกับคันนี้นะเสาบีทั้งสองฝั่งหัวน็อตเดิมโรงงานไม่มีการขยับเขยื้อนค่ะน็อตเดิมๆจากโรงงานของเขาเลยนะคะอ่ะเรามาดูกันในส่วนของด้านหน้าตัวรถ สำหรับคันนี้นะคะ ได้กุญแจสำรองมาให้ด้วยหนึ่งดอกนะ ลูกค้าคุ้มกันเลยนะคะ อ่ะเรามาดูกันเนาะ อ่าเดี๋ยวหนูจะพารับชมในส่วนของรายละเอียดนะคะของด้านหน้านะคะ หรือว่าฟังก์ชันว่ามีอะไรมาเล่นบ้างเนาะสำหรับตัวไมค์ที่เห็นนะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลค่ะคันนี้นะคะ ได้เป็นไมค์เดิมโรงงานด้วยนะคะ ไมค์เดิมๆเลยนะคะ ปี สองพันสิบแปด ไมค์แสนห้ากับรถที่ยอดนิยมนะคะ ถือว่าไม่ได้เยอะนะคะกับการใช้งานเนาะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันอยู่สภาพสมบูรณ์ค่ะ ไม่มีช้ำไม่มีถลอกเลยลูกค้าสวยๆนะคะ มาพร้อมลูกเล่นเครื่องเสียงให้ที่ด้านข้างตรงนี้นะคะ เป็นแบบเพิ่มเสียงลดเสียงเลื่อนเพลงได้นะคะ รับสายวางสายได้นะคะ แล้วก็เป็นแบบ push start กุญแจนะคะ เป็นนี่เลยนะคะ กุญแจสำรองเรามีให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้สำหรับในส่วนของตัวลูกเล่นเครื่องเสียงคันนี้นะคะ ได้เป็นหน้าจอนะคะ หน้าจอระบบสัมผัสนะคะ ใช้งานได้เนาะใช้งานได้นะคะ ตัวนี้เชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้นะคะ แล้วก็ระบบ Air Auto ค่ะ เกียร์ Auto สวยๆนะคะ เบรกมือนะคะ ใช้งานได้ทั้งหมดเลย ถือว่าฟังก์ชันของเขาเนี่ยให้มาครบอยู่นะคะ ลูกค้าสำหรับใครที่อยากได้หน้าจอเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวนุชซื้อกับนุชเดี๋ยวนุชติดให้เลยนะ ติดหน้าจอให้กล้องถอยหลังให้นะคะ บอกเลยว่าใครที่สนใจคันนี้นะคะ ห้ามพลาดกันเลยนะ ของแถมจุกๆค่ะลูกค้าสำหรับใครอยากได้ของแถมเพิ่มเติมตรงไหนแจ้งนุชได้เลยนะคะสำหรับที่บังแดดค่ะอยู่สภาพสมบูรณ์นะคะ ไฟหน้าเปิดได้ทุกดวงนะคะ ในส่วนของรายละเอียดไฟฟ้าด้านในเนี่ยใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะคะ เราจะมีการเช็คงานให้นะ แล้วก็มีรับประกันจากทางร้านให้ด้วย สามสิบ วันค่ะหรือว่า หนึ่ง เดือนนั่นเองนะคะ ลูกค้ามีรับประกันให้นะ บอกได้เลยว่าคุ้มแน่นอนนะคะ ซื้อกับซื้อรถกับทางเต็นท์บริษัทเพชรยนต์นะคะ คุ้มค่าเลยลูกค้าไม่เสียเงินเปล่าแน่นอนนะคะ ได้ทั้งรถสวยและโปรโมชั่นเด็ดราคาย่อมเยา ราคาจับต้องได้นะคะ ไปใช้งานคุ้มๆกันเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจรถมือสองนะคะคัดเกรดคัดคุณภาพนะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดมาที่นุชได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่าง หรือลูกค้าสนใจคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าห้ามพลาดน่าสนใจมาก สวยๆ แบบนี้ราคารถไปถึง สองหมื่น บาทกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันบ้างสำหรับคันนี้ว่าสภาพห้องเครื่องเป็นยังไงไปรับชมกันได้เลยค่ะ มาดูกันต่อในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องค่ะ คันนี้ได้เป็นเครื่องเดิมโรงงานจาก Honda เลยนะคะ ไม่มีการย้ำเครื่องยกเครื่อง หัวน็อตโครงสร้างเดิมโรงงานสวยๆ แบบนี้นะคะ การันตีโครงสร้างรอบคันไม่ว่าจะเป็นภายในตัวรถ หรือว่าด้านนอกนะคะ สีรอบคัน โครงสร้างรอบคันห้องเครื่อง เรารับประกันให้ หนึ่ง เดือนเลยนะคะ ลูกค้าและก็รับประกันว่าไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาแน่นอนนะคะ สภาพห้องเครื่องเดิมๆเลยค่ะ ฝาในส่วนของตัวด้านบนนะคะ รอยเมคอาร์คต่างๆเนี่ยอยู่สภาพสมบูรณ์เลยนะคะ ให้เห็นสติกเกอร์ต่างๆนะคะ อยู่ครบถ้วนเลยนะ การันตีมาให้แล้วนะคะว่าเราไม่เคยมีรับรถนะคะ มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะ และคันนี้นะคะบอกเลยว่าน่าใช้งานมากๆเลยกับ Honda Civic FC หนึ่งจุดแปด อี ตัวรองท็อปแต่ฟังก์ชันนะคะ บอกเลยว่ามาครบแน่นอนนะคะ ราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ฟรีดาวน์ได้จัดยอดได้เต็ม ผ่อนเดือนละเพียงแค่ แปดพัน บาทเท่านั้นตลอดอายุสัญญาเลยสำหรับลูกค้ามีประวัติเครดิตดี รับดอกเบี้ยพิเศษไปเลยค่ะ สองจุดเจ็ดเก้า และดอกเบี้ย แปดสิบสี่ งวดนะคะ อยู่ที่ สี่จุดเจ็ดเก้า บาทเท่านั้นค่ะ ถูกที่สุดในย่านมีนบุรีของเราแล้วนะคะ ใครสนใจโทรหานุชตามเบอร์โทรด้านล่างสำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะ กดติดตามให้ช่องของนุชด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถมือสองเข้ามาใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ